รูปหอยสังตั้ง
ตอนไหนแล้วคะ
เอ่อขั้นตอนนี้การก่อสร้างอยู่ในขั้นทำฐานรากแล้วนะครับว่า บันไดเลื่อนเนี่ยมันต้องมีฐานราก แล้วขณะนี้อยู่กำลังขั้นตอนตอกเสาเข็มเรียบร้อยแล้วกำลังเท footing นะครับแล้วก็กำลังจะทำฐานเมื่อฐานเสร็จเนี่ยก็จะขึ้นงานโครงเหล็ก เมื่อโครงเหล็กเสร็จเนี่ยบันไดเลื่อนก็จะตามมาก็คิดว่า งานน่าจะจบสิ้นภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับซึ่งก็จะได้เปิดใช้ต่อไปขณะนี้ก็เป็นไปตามแผนงานอยู่แม้ว่าจะล่าช้าในขั้นต้นสักนิดเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยทั้งระบบประปาก็ดีระบบไฟฟ้าแล้วก็ระบบ สาย สื่อสารต่างๆเป็นปัญหามากในการที่จะย้ายออกจากบริเวณก่อสร้างนี่คืออุปสรรคหนึ่งในการก่อสร้างงานโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็คือการย้ายสาธารณูปโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายเคเบิลที่มาอิงกับสายเสาไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นปัญหาแทบจะทุกโครงการในขณะนี้ครับ
คือตราของอบจสงขลา รวมสร้างสรรค์มุ่งมั่นพัฒนา ให้สงขลาบ้านเมืองรุ่งเรืองเอ่ย